ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาชาวไร่ชาวสวนชาวนาทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเราก็จะพามา ทำการฉีดยากำจัดวัชพืชในนาข้าว นะครับที่ข้าวอายุประมาณ เก้าวันนะครับวันนี้เก้าวันวันนี้นะฮะเราก็ใช้ ยาฉีดชนิดแบบคุมและฆ่าแล้วก็เพิ่มด้วยยาเพิ่มประสิทธิภาพอาวอนการ์ดนะครับในอายุข้าวเก้าวันนะการฉีดวันนี้เราจะฉีดด้วยโดรน เพื่อการเกษตรโดยนักบินหนุ่ยนะครับอ่าวันนี้มาเลยนะครับครับเดี๋ยวผมเองก็จะทำการแนะนำสินค้าแล้วก็ วิธีการใช้อัตราการใช้สินค้าเดี๋ยวทางนักบินโดรนก็จะทำการดำเนินการ บินโดรนไปทำงานของขั้นตอนของโดรนโดยปกติเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ทำพร้อมๆกันเลยนะครับอ่าเชิญเลยครับนักบินโดรนวันนี้ ใช้ยี่ห้ออะไรเอ่ย
แน็กครับผมแน็กโดรน
แน็กโดรนเหมือนเดิมนะยี่ห้อเดียวนะครับ
ครับผม
ที ซี อาร์ โดรนส่วนใหญ่จะเป็นของแน็กโดรนนะเพราะเราชอบระบบของกลางปีกแล้วมีการ modify เครื่อง โดรนของตัวเองอันนี้ทำเองหรือว่าไปทางบริษัททำให้ครับ
ทำเองครับผม
ทำเองเลยนะ
ครับ
ครับมีอะไรบ้างที่ทำเพิ่มครับ
เพิ่มหัวฉีดเป็นเก้าหัวครับผม
เก้าหัวเนาะ
ครับผม
ครับอย่างที่สอง
ก็คือ ระบบหัวฉีดอัตโนมัติครับผม
หัวฉีดอัตโนมัติอ่าครับวันนี้ก็แน็กโดรนนะครับแล้วก็มานักบินหน่วยได้ทำการ modify การฉีดพ่นเดี๋ยวเราจะไปเจาะจงเรื่องของโดรนในช่วงท้ายท้ายคลิปนะครับตอนนี้ก็ลุยได้เลยนะครับ ครับสำหรับ ในการทำนาข้าวนาปีไม่ว่าจะเป็นนาปีนาปรังนะครับเราก็จะทำการฉีดกำจัดวัชพืชซึ่งเราผมได้เกริ่นไปหลายช่วงหลายหลายคลิปแล้วนะครับว่าเราก็จะเริ่มด้วยการคุมเลน ศูนย์ถึงสาม วัน นะครับแล้วก็คุมค่า แปดถึงสิบ วันแล้วก็ยาฆ่าหญ้าเล็ก สิบถึง สิบเอ็ดถึงสิบแปด วันแล้วก็ ยี่สิบ วันขึ้นไปจัดเป็นยาฆ่าหญ้าใหญ่นะครับวันนี้เราจะมาในช่วงของ นาวนาปรังนะครับนาปรังอายุข้าวตอนนี้อยู่ที่ เก้า วันนะเก้าวันแปลว่าเก้าวันในหญ้าวัชพืชหนึ่งขึ้นมาเยอะแล้วนะขึ้นมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวรายละเอียดหญ้ายังไงก็จะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเจาะเป็นหญ้าทีละตัวไปดูลงที่แปลงเลยนะครับ นะระยะเก้าวันเนี่ยเราจะใช้ยาคุมและยาฆ่าทีนี้ก่อนที่จะฉีดยาคุมยาฆ่าเนี่ยเราต้องสำรวจแปลงเราก่อนว่ามีหญ้าอะไรเยอะบ้าง นะครับหญ้าอะไรเยอะบ้างอย่างวันนี้นะครับที่เราจะใช้ก็คือโจมาซอน บวกโพลีบีท บวกอวอนกาดแล้วก็บวกสารเร่งรากนะตั้งใบแข็งแรงด้วยเจียเมนเตนนะครับเดี๋ยว จะให้นักบินเขาทำการผสมยาเข้าไปก่อนเลยนะครับว่ามีขั้นตอนการผสมยาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะครับ อันนี้มีคลิกนิดหนึ่งนะครับทุกครั้งที่มีการฉีด ยาพ่นยาถ้ามีการส่วนใช้เจียเมนเตนผสมไปด้วยทุกครั้งเพื่อการกระตุ้นการแตกรากและตำตั้งลำตั้งหน่อตั้งใบให้ใบแข็งแรงด้วยทุกครั้งนี่ให้ผสมเจียเมนเตนก่อนทุกครั้งเลยนะครับเพราะเจียเมนเตนจัดเป็นเนื้อยาเข้มข้นสูงมาก นะครับเราจะต้องผสมก่อนทุกครั้งเลยก่อนยาเพิ่มประสิทธิภาพก่อนยากำจัดวัชพืชก่อนยาฆ่าแมลงก่อนฮอร์โมนทุกครั้งเลยต้องผสมเจียเมนเตนก่อนทุกครั้งเลยนะครับเดี๋ยวจะให้นักบินเขาทำงานเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของนักบินโดรนนะครับครับผมอ่าลุยเลยนะครับ นะครับวันนี้ผมเองก็ ได้เกริ่นแล้วนะครับ วันนี้ใช้ยาของโจมาซอนนะครับ บวกโพลีบีท บวกอาวอนการ์ดแล้วก็บวกเจียเมนเตน ฉีดในระยะข้าว เก้า วันหลังจากหว่านนะครับ เก้า วันนี่ความสูงของหญ้าก็อยู่ประมาณเกือบ แปดเซนนะครับ ประมาณ แปด เซนถึง สิบ เซนแล้วนะ ถ้าในภาวะปกติ แต่ถ้าในสภาพอากาศที่หนาวเย็นเนี่ย มันอาจจะทำให้การเจริญเติบโตช้าลงได้ นะการฉีดยาคุมฆ่าหญ้าเนี่ยให้ดูลักษณะหญ้าหญ้านี่จะสูง จะมีหญ้าแค่ประมาณสองใบนะสองใบ แล้วก็ ความสูงนี่ไม่น่าจะเกินห้ามิลนะห้ามิลยังยังจัดเป็นหญ้าเล็กอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจัดยาคุมฆ่าตัวแรกเลยนะครับ โจมาซอนนะครับโจมาซอนนี่นะครับโจมาซอนโจมาซอนนี่จัดเป็นยาคุมและยาฆ่าในขวดเดียวกัน นะครับ จุดเด่นของตัวนี้คือหญ้าดอกขาว นะหญ้าดอกขาว ลักษณะของหญ้าดอกขาวคือมันจะ มีข้อปล้องไปโดนน้ำโดนดินตรงไหนมันก็จะออกรากตรงนั้น นะออกรากนั้นแล้วก็ออกยอดใหม่แล้วก็เลื้อยไปเรื่อยๆเลื้อยไปเรื่อยนะฮะอันนี้คือหญ้าดอกขาวผสมก่อนได้เลยนะครับ หลังจากนั้นตามขั้นตอนเลยนะครับ นะนี่ก็คือโจมาซอนนะครับ ตัวโจมาซอนนี่จัดเป็นยาคุมและยาฆ่าในขวดเดียวกัน แต่โดดเด่นที่สุดคือหญ้าดอกขาว หรือทางอีสานเรียกว่าหญ้ากระน่องไก่หญ้าล้มแผ่หญ้าสอนลาม อันนี้เป็นหญ้าชื่อเดียวกันทั้งหมดเลยเป็นยาตัวเดียวกันแต่หลายชื่อนะหลายท้องที่หลายท้องถิ่นจะเรียกราคาไม่อาจจะเรียกชื่อไม่เหมือนกันสำหรับหญ้าดอกขาวนะครับ สำหรับหญ้าดอกขาวนะครับ ตัวนี้นี่ถ้ามันขึ้นไม่เยอะนี่มันก็ไม่เป็นไร แต่ในปีถัดไปนี่มันจะเยอะขึ้น เพราะว่าเมล็ดมันจะร่วง อ่ามันจะร่วงออกก่อน แล้วถึงเราจะเกี่ยวข้าว เพราะฉะนั้นในปีถัดไปหญ้าดอกขาวจะขยายวงขึ้นเรื่อยๆ เพราะนั้นรีบกำจัดนะครับ แล้วถ้าขึ้นหนาๆเยอะๆรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี่มันจะล้มทับข้าวทำความเสียหายให้ข้าวระดับครึ่งหนึ่งหายไปครึ่งๆเลยนะครับสำหรับตัวหญ้าดอกขาว เพราะฉะนั้นยาที่โดดเด่นสุดก็คือตัวยาโจมาซอนนะครับโจมาซอน นะครับ ตัวนี้เป็นทั้งคุมและฆ่าในขวดเดียวกันเลย แต่โดดเด่นที่สุดคือหญ้าดอกขาว นะครับ นี่ก็คือโจมาซอน คุณสมบัติของโจมาซอนอีก นอกจากโดดเด่นในเรื่องของหญ้าดอกขาวแล้วนะครับ นอกจากโดดเด่นในเรื่องของหญ้าดอกขาวแล้วนะครับ ตัวนี้ เราสามารถฉีดจี้ได้ซ้ำได้ข้าวไม่แดงไม่งันไม่อ่านหรือว่าอีสานเรียกว่าข้าวไม่บัดเลย ก็คือไม่มีผลกระทบกับข้าว นะครับ ในเรื่องของแดงและงันไม่บัดเลย ก็คือเอาง่ายไม่บัดแน่นอนที่โจมาซอน อันนี้ข้อที่หนึ่งแล้วนะครับ ข้อที่สองโจมาซอนเป็นยาคุมฆ่าหญ้าที่สามารถปล่อยน้ำท่วมยอดข้าวได้ ข้าวไม่ตาย นะท่วมยอดได้เลย เพราะว่าที่นาของชาวนาเนี่ยเราไม่ได้ใช้รางวัดเพื่อให้ระดับเสมอ แต่ถ้าใครเสมอเราก็ได้ยิ่งดีนะครับ เพราะฉะนั้นการฉีดยาคุมฆ่าหญ้าเนี่ยถ้าเราที่ไม่ใช่โจมาซอนหรือเป็นยาตัวอื่นๆนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องข้าวบัดเนี่ยเราจะต้องค่อยๆปล่อยน้ำไปทีละนิดทีละนิด เพราะว่าที่เราอีลาดเทมาหรือเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยน้ำมันมิดยอดไอ้ตรงที่มันบัดเนี่ยข้าวมันจะตายได้ นะข้าวจะตายได้ถ้าเป็นยาคุมฆ่าตัวอื่นที่มันบัดนะครับแต่ถ้าเป็นโจมาซอนซึ่งข้าวไม่บัดด้วยจากคุณสมบัติของยาของตัวเขาเองนะครับสามารถปล่อยน้ำท่วมยอดข้าวได้ข้าวไม่ตายนะครับอันนี้ลุยได้เลยนะครับ อ่าครับตัวต่อไปก็โพลีบีทนะครับอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมขออัตราการใช้ให้กับ อันนี้สามขวดเลยครับ นี่เดี๋ยวจะมาแนะนำตอนท้ายนะครับตอนนี้เพื่อให้นักบินไม่เป็นการเสียเวลาจะได้ทำงานไปก่อนเลยนะครับ ครับ เราก็ตามด้วยอันนี้ทั้งหมดเลย ครับอันนี้นะครับโจมาซอนก็คือหนึ่งจี้ได้ซ้ำได้ข้าวไม่แดงไม่งันไม่อ่านไม่บัดนะครับสองปล่อยน้ำท่วมยอดข้าวได้ข้าวไม่ตาย เนี่ยสมมติยอดข้าวนะสามารถท่วมสูงได้เป็นหนึ่งหนึ่งฝ่ามือเลยนะครับโดยที่ข้าวไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นไม่ตายไม่เหมือนยาคุมฆ่าชนิดที่ฉีดแล้วข้าวบัดข้าวแดงข้าวงันนะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษของโจมาซอน นะครับนี่คือโจมาซอนนะนะครับแล้วดอกขาวนี่ถือว่าเก่งที่สุดแล้วในบรรดายาคุมฆ่าหญ้าทุกชนิดเลยนะครับถ้าประเภทคุมและฆ่าในขวดเดียวกันโจมาซอนจัดเป็นยาคุมและฆ่าหญ้าดอกขาวที่ดีที่สุดในเมืองไทยในตอนนี้ นะครับนี่คือโจมาซอนนะครับครับผม นะวันนี้แปลงที่นา ทั้งหมดวันนี้สิบเอ็ดไร่เราใช้โจมาซอนอยู่สามขวดนะครับหนึ่งขวดนี่จะผสมได้ฉีดได้ประมาณสามไร่ถึงสามไร่ครึ่งนะครับแต่ระบบโพลีบิสนี่ได้ถึงสี่ไร่นะครับวันนี้สิบเอ็ดไร่เราใช้แค่สามขวดนะครับสามขวดนี่คือโจมาซอนนะครับ อ่าตอนนี้นักบินก็ทำงานปกติเลยนะครับอ่าจะได้ไม่รบกวนเวลาของนักบินเนาะผมก็แนะนำสินค้าไปนะครับ ตัวที่สองนะครับชื่อโพลีบิส นะโพลีบิสนะครับสำหรับโพลีบิสนี่เป็นยาฆ่าอย่างเดียวไม่คุมนะตัวนี้ฆ่าอย่างเดียวเก่งหญ้าอะไรบ้างหนึ่งพุ่มพวง หรือว่าหญ้าข้าวนกทางภาคกลางเรียกหญ้าข้าวนกนะครับ ทางภาคอีสานเรียกว่าหญ้าข้าวนกหญ้าพุ่มพวง หญ้าจงเจริญ นะครับหญ้าสามตัวนี้นะสามชื่อนี้เป็นหญ้าตัวเดียวกันลักษณะตอนเล็กๆนะฮะตรงโคนมันจะออกสีชมพูชมพูนะแดงชมพูนะ อ่อนๆอันนั้นแหละคือลักษณะของหญ้าข้าวนกหรือหญ้าพุ่มพวงหรือว่าหญ้าจงเจริญนะครับนะครับอันนี้ก็คือตัวโพลีบิสจะมาฆ่าตัวนี้ นะมามาเพิ่มฤทธิ์สำหรับแปลงนาของใครที่มีปัญหาเรื่องหญ้าข้าวนกเยอะๆหรือหญ้าพุ่มพวงเยอะๆหญ้าจงเจริญเยอะๆนะครับก็เอาโพลีบิสเสริมฤทธิ์เข้าไป นะครับแล้วนอกจากนี้ยังได้พวกกลุ่มของหนวดปลาดุกหรือว่าไข่เขียดได้ด้วยพวกผือผือน้อยนะหรือว่ากกทรายก็ได้นะครับนี่สำหรับตัวโพลีบิสเป็นยาฆ่า จี้ได้ซ้ำได้ข้าวไม่แดงไม่งันไม่บัดเหมือนกันนะครับไม่แดงไม่งันไม่ไม่บัดเหมือนกันนี่ก็คือตัวโพลีบิส นะครับ อ่าวันนี้เราใช้ทั้งหมดอ่าเป็นสามขวดสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับ นะครับ และตัวที่สามวันนี้ตัวต่อไปนะครับ ก็คือตัวอาวอนการ์ดนะครับนี่คืออาวอนการ์ดนะอาวอนการ์ดพระเอกตลอดกาลทำไมผมนำเสนอว่าเป็นพระเอกตลอดกาลเพราะว่าตัวนี้จัดเป็นสินค้านวัตกรรมนะนำเข้าจากเยอรมันเลยนะครับนำเข้าจากเยอรมันปกติทำมาเพื่อสำหรับโดรนฉีดพ่นยาทางอากาศ นะครับโดรนเพื่อการเกษตรนะฉีดทางอากาศแต่อันนี้เราเอาเข้ามาในให้สามารถมาใช้ในกลุ่มของเครื่องสะพายหลังและเครื่องสองลากสายสองร้อยลิตรได้นะครับนี่คืออวอนการ์ดมันเป็นนวัตกรรมยังไงนะครับจากนำเข้าจากเยอรมันเลยตัวนะ จัดเป็น ยาที่สามารถแก้น้ำกระด้างได้ไม่ว่าจะเป็นน้ำด่างน้ำกรด นะให้ปรับสภาพน้ำมาอยู่ในสภาพตรงกลางที่เหมาะต่อการฉีดพ่นยาเพราะน้ำที่เราเอามาฉีดพ่นยาบางทีเป็นน้ำบ่อน้ำบึงน้ำคลองนี่อาจจะมีสภาพเป็นด่างหรือเป็นกรดได้นะซึ่งมันมีผลต่อฤทธิ์ของยานะครับแต่ถ้าตัวอวอนการ์ดเป็นสินค้านวัตกรรมนะครับสามารถปรับจากน้ำด่างและน้ำกรดให้มาอยู่ในสภาพที่เหมาะสมอยู่ค่าตรงกลางหรือมีค่าอยู่ประมาณเจ็ดนะฮะ นะตรงกลางเหมาะต่อการฉีดพ่นสารเคมีทุกชนิดไม่เป็นว่ายาฆ่าหญ้าฮอร์โมนยาฆ่าแมลงโดยเฉพาะยาฆ่าหญ้านี่ยาโดดเด่นมากครับถ้าไม่ได้ผสมอาวอนการ์ดเข้าไปการตายนี่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนี่คืออาวอนการ์ดไม่ใช่ยาจับใบยาเพิ่มประสิทธิภาพทั่วไปนะครับเป็นยา นวัตกรรมใหม่จากเยอรมันนะครับใช้สำหรับโดรนและก็เครื่องพ่นยาได้ทุกชนิดเลยนะครับ โดยเฉพาะยาฆ่าหญ้านี่เพิ่มประสิทธิภาพสูงถึงระดับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่ก็คือตัวอาวอนการ์ดนวัตกรรมจากเยอรมันนะครับใช้เพียงนิดเดียวนะครับตัวนี้ใช้เพียงห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือว่าสิบซีซีถึงสิบห้าซีซีต่อไร่แต่ถ้าหญ้าใหญ่เราสามารถเพิ่มอัตราเข้าไปได้อีกนะครับนี่คืออาวอนการ์ดนะครับ และตัวสุดท้ายในวันนี้นะครับ เนื่องจากการฉีดยาคุมฆ่าหญ้าแล้วก็สภาพอากาศหนาวเย็นแล้วเราต้องการเร่งการเจริญเติบโตของข้าวให้ให้ดีขึ้นเพื่อลดการระบาดของเพลี้ยของแมลงได้ เจียเมนเตนครับเจียเมนเตนอันนี้เราก็เอาเข้ามาช่วยทำให้ข้าวนี่ ออกรากเพราะจุดเด่นของเจียเมนเตนคือกระตุ้นการแตกราก แล้วสร้างทำให้เปลือกข้าวผนังข้าวต่างๆนี่แข็งแรงเข้มแข็ง สามารถลดการระบาดหรือว่าต้านทานการระบาดของเพลี้ยไฟและหนอนได้อย่างดีโดยเฉพาะเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล กับเพลี้ยไฟแล้วก็พวกหนอนหลายๆเพราะว่าน้ำเลี้ยงตัวนี้จะขมนะครับพวกเพลี้ยพวกอะไรออกมามาไม่ชอบระบาดถ้าแปลงข้างๆที่ไม่ได้ใช้เจียเมนเตนแต่อีกแปลงหนึ่งใช้เจียเมนเตนเพลี้ยและแมลงจะเลือกระบาดแปลงที่ไม่ได้ผสมเจียเมนเตนก่อนได้เลยอันนี้เราเคยท้าพิสูจน์ในยุคของตอนเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลระบาดรุนแรงนะครับนี่ก็คือเจียเมนเตนแต่ต้องย้ำนิดหนึ่งนะครับการฉีดพ่นยาทุกครั้งที่มีการใส่ผสมเจียเมนเตนไปด้วยเจียเมนเตนนี่เนื่องจากเป็นสินค้าที่หัวยาข้นเข้มข้นมาก ข้นมากเลยครับเพราะฉะนั้นการผสมจะต้องผสมก่อนทุกครั้งนะผสมกับน้ำเปล่าก่อนทุกครั้งแล้วค่อยเทโจมาซอนโพลิบีทและอวอนกาดตามหรือยาตัวอื่นตามทีหลังให้ ผสมเจียเมนเตนก่อนทุกครั้งเสมอไปนะครับครับนี่คือเจียเมนเตนนะครับ นะครับในวันนี้เราฉีดพ่นด้วย เครื่องพ่นยาโดรนนะด้วยโดรนเพื่อการเกษตรของ ที ซี อาร์ โดรนของนักบินหมีนะครับเพราะฉะนั้นการผสมยาต่างๆเนี่ยเราจะผสมครั้งเดียวให้เสร็จเลยแล้วอัตราการใส่น้ำต่อไร่ของเราเนี่ยเราก็คำนวณมาที่ห้าลิตรต่อไร่ นะครับเพราะถ้าเราผสมทีละตุงทีละถังทีละเนี่ยความสม่ำเสมอมันจะไม่ดีเพราะฉะนั้นเราผสมครั้งครั้งเดียวให้หมดเลยนะครั้งเดียวให้หมดเลยในชุดนี้ก็โดยการเจียเมนเตนไปก่อนหนึ่งครั้งแล้วหลังจากนั้นก็เท อ่านะครับเราก็เทเจียเมนเตนไปก่อนเลยครั้งแรกทำการคนให้สะอาดแล้วก็ตามด้วยโจมาซอนโพลีบีท แล้วก็ตัวอาวอนการ์ด นะครับทีนี้มีบางท่านถามมาว่าแล้วถ้าเป็นเครื่องสะพายหลังนี่อัตราการใช้โจมาซอนนี่จะใช้ยังไงนะหรือว่าถังลากสายนี่ใช้ยังไงนะครับสำหรับโจมาซอนสำหรับถังสองร้อยลิตรเออสำหรับถังยี่สิบห้าลิตร ที่เดินสองถังต่อไร่นะที่เดินสองถังต่อไร่ นะครับให้ใช้อัตราหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร นะครับนี่คือโจมาซอน แต่ถ้าใครที่เดินด้วยถังลากสายนะครับถังลากสายสำหรับหนึ่งถังเดินได้สามไร่ครึ่ง ให้เทไปเลยหนึ่งขวด นะให้เทไปเลยหนึ่งขวด หนึ่งพัน ซีซีนะครับนี่คือโจมาซอนนะครับ ส่วนตัวโพลีบีท นะครับโพลีบีทนะครับถ้าเป็นเครื่องสะพายหลังนะเครื่องสะพายหลังก็ให้ใช้ที่ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะเครื่องสะพายหลังที่เดินสองถัง ต่อไร่นะครับสองถังต่อไร่แต่ถ้าเดินสามถังต่อไร่อัตราการใช้จะต้องเพิ่มขึ้นไปอีกจากยี่สิบก็เป็นสามสิบซีซีนะครับสามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร นะครับแต่ถ้าเป็นอ่าสองร้อยลิตรนะครับยาเดินได้ประมาณสาม สามไร่ครึ่งต่อถังสองร้อยลิตรเราก็ใช้ไปสองร้อยห้าสิบซีซี นะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรฉีดลงในพื้นที่สามไร่ครึ่งนะครับนี่คือโพลีบีทนะครับ ส่วนอาวอนการ์ดนะครับอาวอนการ์ดเรามีขวดน้อยด้วยนะฮะมีขวดน้อยและขวดใหญ่นะครับหนึ่งขวดน้อยอ่าห้าสิบซีซีเนี่ยถ้าเป็นถังสองร้อยลิตรก็ให้เทไปเลยหนึ่งขวดนะครับเทไปเลยหนึ่งขวดแต่ถ้าหญ้าโตก็เพิ่มแต่วันนี้ที่ระยะเก้าวันสิบวันคุ้มค่าหน่อยเทไปเลยหนึ่งขวดนะครับส่วนเครื่องสะพายหลังก็ใช้หนึ่งฝาขวดครึ่งนะหนึ่งฝาขวดครึ่งถึงสองฝาขวด นะครับต่อน้ำยี่สิบห้าลิตรนะครับก็จะหมดพร้อมๆกันนะครับนี่คือคือตัวอาวอนการ์ด สำหรับตัวเจียเมนเตนนะครับเจียเมนเตนก็ให้ใช้ไปที่ยี่สิบซีซี นะเหมือนกับตัวโพลีบีทเลยนะครับยี่สิบซีซีสำหรับท่าน ต่อน้ำยี่สิบลิตร สำหรับท่านที่ฉีดสองถังต่อไร่หรือสองตุนต่อไร่แต่ถ้าฉีดสามตุนต่อสองไร่ต้องเพิ่มอัตราเป็นสามสิบซีซี นะครับต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรถึง ยี่สิบห้า ลิตรนะครับนี่คือเจียเมนเตนนะครับ วันนี้เราฉีดเป็นชุด เป็นยาชุดคุมฆ่าหญ้าในนาข้าวหญ้าอะไรที่บ้างที่เรากำจัดวันนี้นะครับก็คือหญ้าดอกขาว หญ้าข้าวนกหรือหญ้าพุ่มพวง นะหรือหญ้าจงเจริญแล้วหญ้าตัวสามก็คือหญ้าก้องแขนหรือว่าหญ้าภาคกลางเรียกว่าหญ้ากระดูกไก่นะกระดูกไก่อีสานเรียกหญ้าก้องแขนอีสานใต้เรียกหญ้ากอแดงนะครับแล้วแต่ละ พื้นที่จะเรียกกันไปนะครับแล้วก็ในกลุ่มของหนวดปลาดุกทางภาคกลางอีสานเรียกว่าไข่เขียดหรือทางอีสานใต้เรียกว่าร้อยเขียดนะครับนี่คือวันนี้เราจะกำจัดหญ้า สี่ห้า ตัวเหล่านี้นะครับโดยวิธีการ คุมก็คือหญ้าที่ยังไม่ขึ้นมาขึ้นยังไม่หมดก็สามารถคุมได้หญ้าที่ขึ้นมาแล้วก็สามารถฆ่าได้ด้วยโจมาซอนบวกโพลีบีท บวกอาวอนการ์ดและบวกสารเร่งรากเจียเมนเตนหรืออีกในคลิปหนึ่งชื่อชุดแฮปปี้คุมค่านะแฮปปี้คุมค่านะครับนี่คือยาชุดในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เสร็จนะครับผมจะพาไปดูลงในพื้นที่แปลงนาเลยว่าหญ้าลักษณะต่างๆถ้าเจอนะครับก็จะให้ดูหญ้าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้ นะครับผมเองเฮียอุ๊ดร้านไทยเจริญพาณิชย์นะก็ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปดูแปลงกันแล้วก็ไปดูนักบินโดรนบินกันนะครับ ครับก็พามาดู ที่ในแปลงจริงเลยนะครับในแปลงจริงเลยตอนนี้ว่าข้าวอายุเก้าวันหลังจากหว่านเนี่ยจะมีต้นประมาณขนาดไหนนะครับนี่ก็คือ อายุข้าวหลังจากหว่านได้แล้วประมาณเก้าวันนะฮะอันนี้คือประมาณเก้าวัน นะครับเหมาะต่อการฉีดยาคุมค่านะครับโดยเฉพาะตัวโจมาซอนบวกโพลีบิทบวกอาวอนการ์ดนะครับบวกสารเร่งราก เร่งความแข็งแรงของใบตั้งตั้งลำได้ไวนะเจียเมนเตนนะครับอันนี้ก็คือแปลงข้าว หลังจากหว่านไปแล้วเก้าวันนะครับอันนี้เราจะแนะนำให้ใช้ยาเป็นยาคุมค่านะหรือว่าเรียกอีกชุดหนึ่งว่าแฮปปี้คุมค่านะครับ นี่ครับนี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับว่าความสูงของต้นเป็นไงแล้วก็มาสำรวจดูว่ามีหญ้าขึ้นบ้างไหมครับอ่านี่นี่นี่ครับ นะความสูงของข้าวนี่ก็จะสูงประมาณไม่เยอะนะครับ ตรงนี้ นะสูงไม่เยอะจะอยู่ประมาณสัก แปดเซนนะไม่ถึงสิบเซนดีแล้วเรามาสำรวจดูว่ามีหญ้าอะไรบ้างนะครับอ่าเห็นแล้วนะครับหญ้าเห็นแล้ว นี่ครับนี่ นี่ครับหญ้าเล็กๆนี่นะครับ หญ้ามันจะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ตามที่ผมชี้นะครับ นี่นี่ครับ นี่คือหญ้านะครับ นี่นี่ลักษณะของหญ้ายังเล็กอยู่ขนาดนี้ครับเพราะฉะนั้นการฉีดยาคุมค่านี่หญ้าจะต้องอยู่ประมาณนี้ครับเป็นเบี้ยเล็กๆไม่ไม่ใช่ใหญ่มากถ้าใหญ่กว่านี้ระดับหนึ่งเซนสองเซนเนี่ยเราจะใช้ยาฆ่าเราจะไม่แนะนำให้ใช้ยาคุมค่าแล้วนะครับเนี่ยหญ้าอยู่ประมาณนี้แค่แค่ใบหรือสองใบหรือบางคนเรียกว่าเป็นเบี้ยนะอันนี้นี่คือหญ้าอันนี้คือหญ้าดอกขาวนะครับตัวนี้นะครับ นี่นี่คือดอกขาวเลยนะครับ เดี๋ยวสำรวจดูอีกไปเรื่อยนะครับ ว่ามีหญ้าอะไรบ้างแต่ถ้าเป็นหญ้าแบบนี้นะครับอันนี้นี่นี่เรียกหญ้า อ่าหญ้าแพรก พวกหญ้าเก่าแบบนี้นะครับหญ้าเก่าแบบนี้นะครับ อันนี้จะไม่ตายนะครับหญ้าเก่าแบบนี้ไม่ตายนะครับนี่นี่นี่หญ้าเก่า หญ้าแพรกครับเพราะฉะนั้นในการเตรียมดินต่างๆนานาเนี่ยนี่พวกหญ้าแพรกหญ้าใหญ่แบบนี้นะครับเป็นเครื่องหญ้าเก่านะครับหญ้าแขนงเก่า พวกอันนี้จะไม่ตายนะครับจะไม่ตายเพราะนั้น เกษตรกรจะต้องเข้าใจด้วยนะครับตรงเพราะฉะนั้นในช่วงการทำแปลงนะครับ ในการเตรียมดินต่างๆควรเก็บหญ้าเก่าออกให้หมดนะครับเก็บหญ้าเก่าออกให้หมดเพราะนั้นจะมีปัญหาทำให้เอ๊ะทำไมฉีดยาคุมฆ่าหรือยาคุมเลนเนี่ยทำไมดูเหมือนไม่ได้ผลเลยก็สาเหตุหนึ่งก็คือจากหญ้าเก่าเหล่านี้ นะครับเราจะต้องเก็บออกให้หมดเลยนะถ้าเป็นไปได้นะครับ นี่นะครับก็เป็น ข้าวอายุเก้าวันหลังจากหว่านอ่าแปลงนี้นะครับก็สำรวจหญ้ากันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ในบางจุดยังขึ้นไม่เยอะนะครับอันนี้ผมอ่ายังไม่ได้ลงไปใน กลางแปลงนะครับก็ดูริมริมแปลงอยู่นะครับนี่ กับลักษณะของดินในการฉีดยาคุมฆ่าหญ้าชุดโจมาซอนนะครับบวกอาวอนการ์ดนี้ลักษณะดินต้องเป็นแบบนี้นะครับก็คือดินหมาดเครื่องดินหมาดนะฮะเนี่ย เนี่ยดินดินต้องมีความชื้นนะครับดินหมาดตรงนี้นะฮะดินหมาดเนี่ยต้องต้อง อ่าอย่าให้ดินแห้งการฉีดดินแห้งนี่จะไม่ดีนะจะไม่ดีนะลักษณะดินต้องเป็นดินอ่าดินหมาดหมาดดินชื้นชื้นถึงจะตายดีนะครับ ถ้าดินแห้งนี่จะตายไม่ดีแล้วก็หลังฉีดยาคุมฆ่านะทุกชนิดเลยทุกตรายี่ห้อนะหลังจากฉีดแล้วสามวันเนี่ยจะต้องเปิดน้ำเข้านา นะครับเพื่อให้น้ำท่วมยอดเอ่อท่วมท่วมต้นหญ้า นะครับ จะทำให้ประสิทธิภาพนี่ดีขึ้นเยอะมากเพราะฉะนั้นใครที่ จะฉีดยาคุมฆ่าเนี่ยต้องประเมินว่าแปลงนาตัวเองสามารถเอาน้ำเข้าภายในหลังฉีดเอาน้ำเข้าภายในสามวันหลังจากฉีดพ่น นะครับจะทำให้ประสิทธิภาพยาออกมาได้ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าแปลงนาใครที่ไม่มีน้ำนะครับแนะนำให้ไปใช้ยาคุมเลนก่อนนะครับเพราะว่าคุมเลนจะรอได้หลายวันกว่า นะครับแต่ถ้าคุมค่าต้องภายในสามวันต้องเปิดน้ำเข้านาให้ได้และจุดเด่นของโจมาซอนที่แตกต่างจากยาคุมค่า ของยี่ห้ออื่นหรือของบริษัทอื่นนะฮะ โจมาซอนสามารถปล่อยน้ำท่วมยอดข้าวได้ข้าวไม่ตาย นะข้าวไม่ตายเลยนะนี่เป็นจุดเด่นนะครับแล้วก็ในหน้าฝนนะครับฉีดตอนเช้าตอนเย็นฝนตกปิดน้ำขังไว้ได้เลยไม่ต้องกลัวว่าน้ำท่วมยอดข้าวแล้วข้าวจะตายแต่ถ้าเป็นยาคุมฆ่าชนิดอื่นที่มีปัญหาเรื่องข้าวแดงข้าวงานเนี่ยห้ามปล่อยน้ำท่วมยอดข้าวเด็ดขาดข้าวจะตายทันทีนะครับแต่ถ้าเป็นตัวโจมาซอนแล้วนี่ไม่มีผลนะครับปล่อยน้ำท่วมยอดข้าวได้ข้าวไม่ตายนี่เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของโจมาซอนบวกโพลิบิทบวกอาวอนการ์ดนะครับ นะเราบวกด้วยสารเร่งรากซึ่งทำให้เปลือกแข็งเจียเมนเตนนะครับหรือเรียกอีกชุดหนึ่งว่าแฮปปี้คุมค่านะครับ ครับ ครับ อ่านะครับ ตอนนี้เราก็มาดูทางนักบินหน่วยทำงานนะครับ ตอนนี้เราก็จะให้ดูเรื่องของการไล่อากาศอัตโนมัติจาก ที ซี อาร์ Drone ด้วยนะครับ ตอนนี้อ่ะเปิดหรือยังครับ เปิดหรือยังครับเนี่ย
ครับเปิดแล้วครับผม
โอ้ นี่ไหมครับ แค่เปิดตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปไล่ไปเดินเปิดอากาศ อากาศก็จะออกอ่าไล่อากาศเองอัตโนมัติเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็น นี่ มันออกเองอัตโนมัติเลยนะครับ โอเคแล้วครับ อ่านะครับ อันนี้ก็คือเครื่องไล่อากาศอัตโนมัติจาก ที ซี อาร์ Drone นะครับ เพราะฉะนั้นนักบินที่ใช้โดรนที่มีปัญหาต้อง คอยไปเปิดปิดไล่อากาศตลอดเวลาทุกครั้งที่น้ำหมดนะครับ ทุกครั้งที่น้ำหมดต้องไปเปิด อ่าใช้มือเปิดขึ้นเปิดลงอยู่ตลอดเวลาเนี่ยไอ้ทุกครั้งไปเนี่ยมันจะทำให้เราเสียเวลานะครับ แล้วก็บางทีเราลืมได้บินขึ้นไปนะฮะพอบินขึ้นไป ต้องบินลงกลับมาเพื่อมาทำการไล่อากาศไม่งั้น น้ำจะไม่ไหลนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของการใช้เครื่องไล่อากาศอัตโนมัติของ ที ซี อาร์ Drone นะครับ เราขายยกชุดนะครับอ่าตัวนี้นักบินไปแล้วนะครับ เราขายยกชุดชุดหนึ่งจะมีอยู่แปดชิ้นนะครับ มีอยู่แปดชิ้นราคาสามร้อยบาท ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ อุปกรณ์ไล่อากาศอัตโนมัติจาก ที ซี อาร์ Drone นะครับ